แอดมินมาทำไมอะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมีกิจกรรมบอยลอยเอ้ยไม่ใช่ กิจกรรมฮาโลวีนนะคะ ถ้าห้องไหนแต่งฮาโลวีนแอดจะแจกเปาสามรอบ
อืม
วันนี้หนูนะมาในนาม ผีไม่มัว
เราต้องไม่ยิ้มได้ไหม
แปลว่าผัวไม่มี
แม่นาคมันต้องไม่ยิ้มมันยิ้มไม่ได้เพราะมันเป็นน่ากลัวเลย
ไม่หรอกผมว่าถ้าหนูล้างหน้าจะน่ากลัวกว่านี้
สภาพก็น่ากลัวแล้วแต่นี่คือยากกลัวอีก
อย่าโดนผีกระแทกนะคะ
กุศลธรรมาสภาพ
สามตัวตรงๆนะแม่
จะแต่งหน้าไฟยังแต่งไม่เสร็จจะไปปาร์ตี้ฮาโลวีนตอน
แอดไม่มีใครกล้าเข้าห้องหนูอะเขากลัวผี
หนึ่งสามศูนย์ ไม่ใช่ออกมา นี่แบบออกมานี่ต้องมาต้องมาโยนของขวัญให้ติมนะถ้าถูกอ่ะ
แม่นาคมีมือถือด้วยเออนั่นนี่แม่นาคทันสมัยนะแม่นาคสองพันยี่สิบสองก็คือโทรหาพี่มาอยู่พี่มาไม่รับสายไอแดงลูกพ่อโทรศัพท์พ่อมันเป็นอะไรอ่ะโทรศัพท์พ่อมันสงสัยแบตหมดมาจ้ะ
พร้อมแล้วพี่แอด นี่โปรยได้แล้วหนูเขิน
เตรียมกดจ้ากดเอาละกดอันนั้นใช่ไหม
กดอังเปากดไม่ได้สักอันเลย